องค์นี้จะเป็นองค์ที่2ที่ผมมีก็คือตอนที่ไปหากำนันเสริมที่บ้าน
อือฮึ ครับ
ที่ละหานทราย
ครับ
ซึ่งแล้วผมบอกว่าผมตกดอยแม่สลอง ผมไม่ได้ให้ใครดูมากนะองค์นี้เป็นองค์ประสบการณ์นะส่วนใหญ่ ราคาค่อนข้างแพง
ใช่รุ่นหนึ่ง
ตอนนี้ยิ่งแพงนะ
แพงถ้าสวยๆนี่ก็ล่อไปตอนนี้มี600,000อะ
ถ้า ครับ มีโอกาสได้คู่เลยนะแล้วเก็บคู่เลย
ครับ ครับ เราได้มาแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ถามว่าชีวิตดีไหมก็ดีนะดีจากแต่ก่อนแบบเป็นสิบสิบเป็นร้อยๆเลย
ครับ อืม เอาละครับกลับมาพบกับรายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองstoryนะครับวันนี้เป็น part ที่2นะครับกับการพูดคุยกับพี่หนึ่งนะครับเมื่อ EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของประสบการณ์ว่าใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของวัตถุมงคลที่
ครับ
พี่หนึ่งมีมาดูกันไปเลยว่าห้อยองค์ไหนบ้างเก็บหลวงปู่สุของค์ไหนบ้างอ่ะเริ่มจากนี่เลยสร้อยคอมีอะไรบ้างครับพี่หนึ่งโชว์หน่อย
ครับ ที่คอ มา
หยิบโชว์ได้เลย
ปกติไม่โชว์แล้วโดนตามตื้อมาแบบ 3-4 เดือนแล้วเนี่ย
ตื้อแล้วตื้ออีกอะผมก็แบบอยากคุยอยากคุยอยากรู้เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าพี่หนึ่งเนี่ยศรัทธามากศรัทธาหลวงปู่สุขมากอ่ะเริ่มจากองค์แรกเลยครับ
ตรงแรกเป็นรูปหล่อ นี่อยู่ติดตัวผมมาตีได้20 ปีต้องมี
ที่บอกว่าได้จากเพื่อนวันนั้นที่ช่วยซื้อกับเพื่อนเนี่ย
ใช่
แล้วก็มีประสบการณ์เยอะแยะ
ใช่มีอันหนึ่งไม่ได้เล่านะ
ครับ
ผมกลับบ้านไปพ่อของเพื่อนเนี่ย
ครับ
มาหาผมเนี่ยรู้ไหมเขาทำอะไรก่อน
ทำไม
เขาเดินมาโทษทีนะ
ครับ
ยังอยู่ดีนะลูก ไม่ได้ถามหาไม่ได้ถามหาผมนะเขาจำได้ไงน้าเทืองอ่ะ
เดินมา
ยังอยู่ดีนะลูก เขารู้ว่าผมอยู่กับผมแล้วไม่ไปไหน
ครับ
หลายๆคนจะรู้ว่าพระอยู่กับผมจะไม่มีการขายออกนอกจากผมชอบ
ครับ
ผมให้เลยนะ เนี่ยองค์นี้องค์แรกคือ เป็นองค์ที่ผมศรัทธาแล้วก็ พูดกับท่านไว้ตลอดว่า ถ้าผมมีงานที่ดี มีเพื่อนต้องมีเพื่อนดีนะและคนรอบข้างต้องดีนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องดีคนเดียว
ครับ
ผมว่ามีเงินนะผมจะซื้อไว้ รุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4หรือว่ารุ่นไหนที่เป็นของหลวงปู่สุขผมจะซื้อไว้หมดตั้งแต่วัดโพไซทองยันวัดหนองหมี
ครับ
หรือวัดไหนๆที่หลวงปู่สุขสร้างอ่ะ ผมซื้ออะไรผมจะซื้อบางคนเอามาให้ เราศรัทธา เราช่วย
อืม
คิดซะว่าเราเป็นช่วยเป็นเงิน ช่วยเป็นเงินเข้าไป
คือใจเราศรัทธาหลวงปู่สุขมากทีเนี้ยสิ่งที่เราอยากได้คือรูปลักษณ์หลวงปู่สุขรูปบูชาหลวงปู่สุขเพราะฉะนั้นบางทีเพื่อนเดือดร้อนอะไรมาอย่างเงี้ยเอามาให้พี่หนึ่งเนี่ยพี่หนึ่ง
ครับ ใช่ ช่วย
อย่างแรกเลยไม่ได้มองเฮ้ยแท้ไม่แท้วะแต่แบบถ้าเพื่อนเดือดร้อนมาปุ๊บเอาหลวงปู่สุขมาให้เนี่ยโอเคอะช่วยเพื่อนก็เหมือนทำบุญไปอะไรเงี้ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคือนี้เราคุยกันในแง่ของการอยากช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าในแง่ของความศรัทธาจริงๆที่แบบไม่ได้มองว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่องค์นี้จะเป็นองค์ที่สองที่ผมมีก็คือตอนที่ไปหากำนันเสริมที่บ้าน
อือฮึ ครับ
ที่ละหานทราย
ครับ
ซึ่งแล้วผมบอกว่าผมตกดอยแม่สลอง ผมไม่ได้ให้ใครดูมากนะองค์นี้เป็นองค์ประสบการณ์นะส่วนใหญ่
อืม
ห้อยมีทีเด็ดตลอด
อืม
มีแบบสิ่งดีๆเข้ามาในตัว
อย่างเช่น
ก็ เวลา เราไม่มีอ่ะเขาจะคล้ายๆกัน
อืม
งานเงิน ทุกอย่าง
อืม
มีหมด แคล้วคลาดสิ่งไม่ดีเจอนี่ก็เหมือนกันนะ
ครับ อืม
นั่นคือองค์นี้
อันนี้ได้มาจาก
ลุงเสริมเรียกแต่ก่อนเขาเรียกเป็นกำนันเสริม
ลุงเสริมเป็นกำนันเสริมแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุข
เป็น ลูกศิษย์ประสบเดี๋ยวผมส่งรูปให้ว่าเป็นคนไหน
อืมอืม อ่าอ่าโอเค
นั่นคือ
ได้
อันส่วนหนึ่งแล้วก็ต่อมา
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า ฝันที่เป็นจริงหรือว่าสิ่งที่ขอเป็นจริง
ครับ
องค์ที่3ที่ผมมีคือรุ่นหนึ่ง ปี 06
อ่า อื
เป็นรูปหล่อ
ม ผมยังไม่มีเลยรุ่นนี้
เดี๋ยวก็มา
<laughs> ภาวนาเหมือนกันขอเหมือนกันอยากได้เหมือนกันอ่า
<laughs> ใช่ ต่อมา เป็นเนื้อ
ได้รุ่นหนึ่งมายังไงพี่อ่ะขอย้อนนิดนึงได้รุ่นหนึ่งมายังไง
ไปเจอจากพี่ท่านหนึ่งไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปเสียชื่อเขาหรือเปล่าอะไรเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เห็นเขาลงขายชอบ
อืมอืม
ผมก็เลยไปขอซื้อเข้ามาตื้อขอซื้อเข้ามาก่อน
อ่า
ก็เลยได้องค์นี้มา
ณตอนนั้นซื้อมาแพงไหม
ราคาค่อนข้างแพง
ใช่รุ่นหนึ่ง
ตอนนี้ยิ่งแพงนะ
แพงถ้าสวยๆนี่ก็ล่อไปตอนนี้มี600,000อะ
ถ้า ครับ อาบาก้ารุ่น2
โหนี้ก็สวยก็สวยอยู่ในสภาพที่แบบว่า
เราเอาสภาพคลาสสิกที่มองเห็น
ก็ถ้าสภาพสวยๆแบบกิ๊บกิ๊บตอนนี้ล่าสุดผมเคยไปสัมภาษณ์คุณโทนบางแคเขาบอกว่าถ้ามีรุ่นสองสวยๆเนี่ยเขาให้เลย500,000
นี่ก็ถามว่าสวยมันสวยก็คือครบ
ก็ไม่ธรรมดา
หน้าหลังครบ
ครับ รุ่นนี้ผมก็ยังไม่มี
ยัง เดี๋ยวก็มีเชื่อดิ ต่อมาเอารุ่นนี้ก่อน
<laughs> ครับ
รุ่น3
อ่า
นี่ครับว่าดำเลยอะสวย
อันนี้สวยนี่สวยเห็นแล้ว
เดี๋ยว สวยสวยจริง ดูองค์จริงนี่สวยมาก
ครับ
รุ่น3
รุ่นสามก็จะเป็นกลากสองอันนี้อุเท่า ผมก็มีอยู่สองเหรียญ
สวยส่องลุงขึ้นลุงกินน้ำขึ้นเลย
ครับ ครับ นี่สวยครับ
ต่อไปเป็น เหรียญเลื่อนเหรียญนี้เป็นเหรียญที่อยากได้มากที่สุด
ครับ
ตอนนั้นไม่มีเงิน ทำยังไงดีถึงจะมีก็พยายามภาวนาตัวเองว่าให้มีงานเยอะ
ครับ
มีเงิน
โชว์นะครับโชว์
เพื่อจะได้ซื้อเหรียญเลื่อน
ก็จะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งล่าสุดมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่ติ๊ก
ใช่ อืม
ก็ เก็บเหรียญสวยๆหลวงปู่สุขท่านเป็นรองผู้กำกับการที่บุรีรัมย์ได้มาแล้วก็บรรจุเลื่อนยศ
อืมแต่ดีจริงดีจริง
ขึ้นตำแหน่งเนี่ยท่านใช่ท่านบอก
บอกตรง
ใช่จริงๆเหรียญเลื่อนของพระอาจารย์แทบจะทุกที่ครับข้าราชการชอบเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรครับ
ผม ใช่ เลื่อนใช่ครับผมก็เลยเลื่อนสองเลื่อนเลยทีเนี้ย
อ่ะ
เบิ้ลคู่ มีโอกาสได้คู่เลยนะ ก็เก็บคู่เลย
ครับ ครับ เราได้มาแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ถามว่าชีวิตดีไหมก็ดีนะดีจากแต่ก่อนแบบเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยเลย
ครับ
ด้วยที่ว่า ง่ายๆอ่ะผมไปไหนผมจะพกติดตัวตลอด
ครับ ครับ
ทุกองค์
สร้อยเส้นนี้นี่คืออยู่ที่คอพี่หนึ่งตลอดนะผมขอให้ถอด
ที่มี ไป ไปเวียดนามไปต่างประเทศผมยังห้อยนะขาดไม่ได้อะคืออยากพาหลวงพ่อไปด้วยมัน
นี่ก็เป็นเหรียญหน้าวัวเหรียญหน้าวัว
นะ หน้าวัว
ครับผม
แล้วก็
มีชานหมาก
มี
เห็นไหม
ทันมา
มีป่ะ
ไม่ใช่หมากไม่ใช่หมากอันนี้เป็นแต่ทีนี้เป็นของลูกศิษย์หลวงสุขเป็นแมว
เป็นแมวคือ
รู้จักอาจารย์ตอนไหม
ไม่รู้จัก
เขาชื่ออาจารย์ตอนบ้านโคกไม้แดงอันนี้ขอนอกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
เขาเป็นลูกศิษย์หลวงสุขเหมือนกันแต่ก่อนผมก็ไปขอหลวงสุขมาอยู่ในกระเป๋านู่น
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นพระใหม่ๆใช่ไหมคือแม่ดูทีวีอยู่แมวอ่ะคลอดลูกหน้าทีวี
ครับ อ่า
แม่นั่งเงี้ยนี่ทีวีใช่ไหม
อ่า
บอกปึ๊บคลอดแมวมาปึ๊บ
ครับ
เป็นรกมาเลย
อ๋อลกแมว
ก็เลยเอาไปให้อาจารย์ตอน แกทำให้แกก็เอาไป
ครับ
เสก ครึ่งเดือนอ่ะ
อืม
แล้วก็ให้แกแล้วก็ให้เอามาขึ้นคอ
ครับ
นี่ก็ขอได้ทุกอย่างเหมือนกัน ก็คือลูกศิษย์หลวงปู่เหมือนกัน
ที่มาที่ไปตะกรุดได้มายังไงพี่ดอกนี้
ผมไปเจออันเนี้ยไปเจอที่บ้านของรุ่นพี่คนหนึ่ง
อืม
ผมก็ถามเขาแล้วนะว่าใช่ไม่ใช่แต่ดูแล้วอ่ะให้หลายๆคนดูอ่ะเขาก็บอกว่าสวยนะโอเคนะแต่
อืม
ความจางเนี่ย ผมไปดำน้ำ
อืม
ผมใส่ดำน้ำที่ระยอง
อ๋อ ครับ
ถ่ายงานดำน้ำระยอง
ครับ
น้ำเข้าเลย
อ๋อ
ต้องแกะออกอะแล้วเอาไปตากให้แห้งสีก็เลยเปลี่ยน
ครับ อ่า ครับ
แต่อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่รุ่นพี่ให้มาเหมือนกัน
พี่แอร์
ใช่พี่แอร์
พูดได้พูดได้
อาจารย์แอร์
อ๋อพี่แอร์ให้มา
อาจารย์แอร์ให้มา
บอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขของ
ใช่ครับ เนี่ยเอามาแบ่งใช้ได้หลายคนเลยนะ
แบ่งผมเนี่ย
ตัดแบ่งเลยตัดแบ่งกันได้เนี่ย
จริงเหรอ อุ้ย
แต่จริงๆเขาไม่อยากแยกเขานะ
แต่ดีนะพี่เอาไม่อยากแยกนะ
แต่จริงปกติเขาแยกไหมผมไม่รู้
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่พี่พูดมาแล้วนะ
อืม ตามน้ำไปเลยเราอ่ะ
เผลอพี่หนึ่งบอกเผลอ
เผลอไม่ได้เลย
เรียบร้อยเลย
ของดีใครก็อยากได้ ของดีใครอยากได้โอ้โหแล้วพี่แอร์ให้มานี่โอ้โหเก่ามาก
ใช่ เก่าจริง
เก่าคลาสสิก
เก่าเราให้โค้ชอัพดูดิเก่าเก่าเลยอะ
ให้เนี่ยเดี๋ยวผม insert ให้ดูใกล้ๆเลย
วัดชิโนรส
พระกิ่ง
ก็พระกิ่งหาดูยาก
ครับ
ตอนนี้อยู่กับผมมาน่าจะเกือบ10แล้ว
10 ปี
ครับ
สวยงามครับ
ส่องกล้องสวยสวยเลย
สวยงามดูคลาสสิก
เออ
แล้วก็เป็นของหายาก
ใช่
วัดกิ่งวัดชิโนรส
อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็คล้ายๆเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็เป็น
แต่เป็นเนื้อผง
วัดชิโนรสเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นเนื้อผงนะครับวัดชิโนรสคือหลวงปู่ศุขเนี่ยมีพระที่บอกวัดชิโนรสอยู่หลายรุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคอ่ะต่อครับ ต่อเลย
กระปุกนี้ก็ไม่กล้าเปิดหรอกแต่คือชอบความเป็นกระปุกนี่
ทีนี้ เป็นสีผึ้ง
สีผึ้ง
หลวงปู่
ใช่ มา เก็บหมด ให้เป็นหลวงปู่ศุขแล้วที่เหลือก็เป็น
โอเค อ่ะ อย่างที่บอกว่านอกจากที่ทานหลวงปู่ศุขแล้วเนี่ยพี่หนึ่งยังชื่นชอบ วัตถุมงคลของวัดหนองหมีที่เป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ศุข
ใช่ ใช่
อ่ะพี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
เขาชื่อพระครูวิชัย พระครูบุญเขตวิชัย ขันติสโล นี่
อ๋อฉายาเดียวกันกับครูบาสร้อย ครูบาสร้อยนี่ก็เป็นศิษย์เอกหลวงปู่ศุขเลยขันติสาโล
นี่ นี่ก็เหมือนกันครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่ออกวัดหนองหมีนะครับออกวัดหนองหมี
บารมี รุ่นบารมีใช่ครับ
เรียกว่ารุ่นบารมี คือรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ทันหลวงปู่ศุขนะครับแต่ว่า
สวย
มีความสวยงามพิธีดีพระอาจารย์ที่มาก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขแล้วก็เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง
ใช่ ใช่ครับ
เก่งพุทธาคมก็มาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นบารมี
ชอบมากผมเก็บ
เนี่ยพี่หนึ่งจะชอบพี่หนึ่งจะชอบ ก็เป็นรุ่นใหม่คืออย่างที่บอกว่าบางคนหา รุ่นเก่าๆไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็รุ่นใหม่ๆได้เพราะวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขก็มีหลายรุ่นครับ
ใช่ครับ ใช่
รุ่นใหม่ก็สวยงามเข้มขลัง
ใช่พี่
สวยงามเข้มขลังไม่แพ้กัน
ทีเด็ดทีเด็ด
การันตีจากหนึ่งหนองหมีครับเมื่อก่อน
วัยรุ่นวัยรุ่นชอบ
ดีนะผมไม่เคยไปเที่ยวช่วงนั้นพี่กำลังช่วงพี่กำลังรุ่งเรือง
<laughs> ใส่กันเองทีนี้
แล้วตอนนั้นยังไม่มีหลวงปู่ศุขด้วย
<laughs> แล้วก็อีกองค์ที่พระครูท่านจะเหน็บไว้ที
สวยนะสวยงาม ครับ ครั่บ
จีวรกับเอวท่านตลอดไปไหนมาไหนเป็นเหล็กไหล
ครับ ครับ นี่ก็วัดหนองหมี
ก็ต้องมีตอนนี้ที่วัดไม่มีแล้ว ก็สร้างไม่ได้เยอะมาก
อันนี้ก็บูชาจากที่วัดมาเลยพี่
ใช่ บูชาจากที่วัดได้องค์เดียว ถ้าเจอเดี๋ยวเอามาฝาก
อ๋อสาธุครับ
แต่ จะบอกเลยว่าหายาก ตอนนี้
เป็นไงบ้างพุทธคุณ
ผมอะ ใช้อยู่มาเดือนหนึ่ง
ครับ
แต่องค์ท่านค่อนข้างใหญ่ไงพอเราก็เลย เก็บบูชาไว้ที่บ้าน
ครับ
ดีนะ
อันนี้เราให้ดูวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นใหม่นะอย่างที่บอกเป็นรุ่นใหม่เพราะบางคนอาจจะแบบเอ๊ะ ใช่วัตถุมงคลหลวงปู่ศุขหรือเปล่าเราบอกนะว่ารุ่นที่เรามาโชว์เนี้ยเป็นรุ่นใหม่คือเรามีรุ่นเก่าที่ฐานท่านละอันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่แบบสร้างที่วัดหนองหมี
ใช่
แต่ที่พี่หนึ่งบอกการันตีเหมือนกันคือใช้แล้วประสบการณ์ดีไม่ต่างกัน
ใช่ส่วนใหญ่ผมเก็บเป็นรุ่นบารมี เหรียญก็มีเหรียญเยอะอยู่แต่คือ อย่างว่าเราหามันเยอะอะที่ห้องอะเต็มไปหมดเลย
ก็ไปหาเช่าได้วัตถุมงคลรุ่นบารมีออกวัดหนองหมี
ใช่ใช่ครับ
พี่หนึ่งการันตีเลยว่าพุทธคุณอย่างนี้
ดีดีดีครับ
คุยมา2 EP รู้สึกแบบ รู้สึกได้ถึงความศรัทธาที่พี่หนึ่งมีหลวงปู่ศุขนะ
ใช่
โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ศุขให้เราฟังแล้วก็เอาพระที่พกติดตัวแล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยมาโชว์
ยินดีครับพี่ ครับผม
นะครับสำหรับ EP หน้าครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองstoryนะครับจะไปพบกับลูกศิษย์หลวงปู่สุขท่านไหนก็อย่าลืมติดตามยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณจะไม่พลาดดูคลิปของช่องคุณพระคุณเจ้าในรายการหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองstoryเนี่ยในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ